คราวที่แล้วนะคะครูมอบหมายให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่สอง หน้าห้าสิบสองถึงห้าสิบสี่แล้วให้ทำข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะครูยังไม่เฉลย เฉลยเนี่ยจะเป็นคลิป ส่งไปให้ เราก็ตรวจเองแต่ตอนนี้เรา มาสรุปในสิ่งที่เราเรียนเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาดีกว่านะ สารโคเวเลนต์ที่ จุด เดือด ต่ำ แรงยึดเหนี่ยว
ฮะ เป็นผู้หญิงเหรอ
ระหว่าง โมเลกุล
เอาแล้วมันขึ้นเลย
เป็นไงคะ
ต่ำค่ะ
เป็นไงนะ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเป็นไงคะ
ต่ำ อะไรอื่น
อ่าสารโคเวเลนต์ที่จุดเดือดต่ำแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเป็นไงคะ
ต่ำค่ะ
เออต่ำหรือน้อย ส่วนสารโคเวเลนต์ที่ จุดเดือด สูง แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล
สูงค่ะ
สูงก็คือมากนั่นเองอันนี้นะคะ ที่เราเรียนไปต่อไปค่ะข้อสรุปอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สถานะเรามาดูสถานะ ของแข็ง จุดเดือด จุดหลอมเหลวเป็นไงคะ ของแข็งแล้วก็ เดี๋ยวมีเพื่อนเข้ามา ของแข็งของเหลว แล้วก็แก๊ส ของแข็งจุดเดือดจุดหลอมเหลวเป็นไงคะถ้าเทียบถ้าเทียบกัน ของแข็งจุดเดือดจุดหลอมเหลว เป็นไงลูก ฮัลโหล สูง ของเหลว ก็ต่ำ ส่วนแก๊ส ต่ำที่สุด เลยนะคะ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล ขึ้นอยู่กับ หนึ่งคือ ความมีขั้ว นี่แหละที่เรา เรียนกันไป แล้วก็ความไม่มีขั้ว สอง พันธะไฮโดรเจน ทีนี้ เรามาดูสาร ไม่มีขั้วเป็นยังไง อันนี้คือครูสรุปให้ก่อนนะคะเพื่อที่จะต่อให้ติด สารไม่มีขั้ว นั่นก็คือ สองอะตอมที่เหมือนกัน เช่น แก๊สออกซิเจนแก๊สไนโตรเจน แก๊สไฮโดรเจนเนี่ย ไม่มีขั้ว มีสองแบบคือ แบบแรกเนี่ย คือสองอะตอมเหมือนกัน สองอะตอมที่ ต่างชนิด อันนี้เข้าสู่การสรุป สองอะตอมที่ต่างชนิดยกตัวอย่างเช่น ไฮโดรเจนคลอไรด์ ส่วน อีกแบบหนึ่งที่เรียกว่ามีขั้วคือ มากกว่าสองอะตอม เช่น น้ำ สามอะตอม หรือ แก๊สไข่เน่า สามอะตอม ทีนี้มันมีข้อยกเว้นอยู่ให้จำนะคะที่เป็นสามอะตอมและมี ไม่มีขั้ว นั่นก็คือ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับมีเทน สองตัวนี้ ไม่มีขั้ว อาทิตยาจดบันทึกเสร็จยังคะหน้านี้
เสร็จแล้วค่ะ
ปรีดาพงศ์จดบันทึกเสร็จหรือยังหน้านี้
ครับ
หน้านี้ใครยังจดบันทึกไม่เสร็จ ส่งเสียงด้วยค่ะ ไม่มีนะคะ ทีนี้ เราลองมา ลำดับ สารโคเวเลนต์ ที่ มีแรง ยึดเหนี่ยว ระหว่าง โมเลกุล จาก น้อยไปมากดูนะ เอาละ สารไม่มีขั้ว แรงยึดเหนี่ยวน้อยที่สุดเลย น้อยที่สุด ทีนี้ พอสารมีขั้ว แรงยึดเหนี่ยว ระหว่างโมเลกุล ปานกลาง ก็คือ มากกว่าไม่มีขั้วแหละ ทีนี้ สารไม่มีขั้วเอ่อสารมีขั้วค่ะ สารมีขั้ว นะ มีพันธะ ไฮโดรเจน นี่ มันจะยิ่งทำให้ แรงยึดเหนี่ยว ระหว่างโมเลกุล สูงที่สุดเลยค่ะ เราสามารถ ลำดับได้ แบบนี้ นี่ค่ะ ครูยกตัวอย่างสารให้เห็นได้ชัด เอาละ ถ้าครูมีสารมาให้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ เอช ทู โอ แล้วก็แก๊สไข่เน่าสามตัวนี้ นักเรียนจะนำไปวางไว้ ตรงสารประเภทไหน อ่ะครูให้นักเรียนคิดก่อนแล้วครูจะเฉลย เราเรียนไปแล้วเนี่ยเราจะต้องทำแบบนี้ได้ ข้อสอบออกอย่างนี้แหละ ถามว่า ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จัดว่าเป็นสารแบบไหน อ่ะลองเลย
สารมีขั้ว
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอบให้ให้ให้เติมก่อนให้เติมก่อน อ่ะไหนครูจะสุ่มถามนะคะ อนันต์ อนันต์ อนันต์อยู่ไหมคะ ไม่อยู่ ภูริพัฒน์ ภูริพัฒน์
ค่ะครู
อ่าภูริพัฒน์ไหนหนูลองตอบสิคะว่า ช่องนี้คืออะไร
ครูค่ะหนูยังจดไม่เสร็จเลยอะครู
ฮะ
ยังจดไม่เสร็จเลยอะครู
อ๋อเหรออ่ะโอเคโอเคได้ได้
ค่ะ
นักเรียนก็ไม่ส่งเสียงเลย ภูริพัฒน์เสร็จหรือยังลูก
ค่ะ
ไหนภูริพัฒน์ลอง นำสามตัวนี้มาเติม สารสามตัวเนี้ยครูถามว่า ช่องเนี้ยที่เป็นสารไม่มีขั้วภูริพัฒน์คิดว่าเป็นสารใด
เฮชทูค่ะ
อ่า เอช ทู ถูกต้อง คือแก๊สไฮโดรเจนนะคะ เอาละต่อไป คนต่อไปนี้ให้ตอบทั้งสองสารเลยเพราะมันเหลือแค่สองสารนี้แหละ สารมีขั้วและก็สารมีขั้วกับมีพันธะไฮโดรเจนด้วยเนี่ยคือ สารตัวไหน เป็นผู้ชายแล้วกันเดี๋ยวแพ้ผู้หญิง เสถียรพงษ์อยู่ไหมคะ
ไม่อยู่ค่ะ
ไม่รู้ลานี่เนี่ยอ่า ปรีดาพงษ์ ลองสิเนน
ครับ
เนนตอบเลยเนน
เอชทูเอสแล้วก็
ตำแหน่งนี้คือ
เอช ทู โอ
อันนี้คืออะไรนะ
เอช ทู เอส
อ่า เอช ทู เอส คือแก๊สไข่เน่า <laughs> แล้วก็ทางขวามือคือ เอช ทู โอ อ่าถูกต้องเก่งมากอย่างเงี้ยทำข้อสอบได้แน่
Easy.
<laughs> อ่าดีมากค่ะ นี่คือข้อสรุปอ้าวต่อไป ทีนี้ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลหรือคือพันธะไฮโดรเจนเนี่ย ครูพูดได้เลยค่ะหรือพันธะไฮโดรเจนนะคะ มีความแข็งแรงนักเรียน ต้องใช้ความร้อนสูงนะคะ จึงจะทำลายได้ เรียนจะเห็นว่าน้ำแข็งอ่ะ มี โมเลกุลที่มันชิดกัน เพราะนั้นมีพันธะไฮโดรเจนเนี่ยหรือแรงยึดเหนี่ยวเนี่ยสูง เราจึงต้องให้ความร้อนเข้าไป มันจึง หลอมเหลวกลายเป็นน้ำ แล้วให้ความร้อนยิ่งมากๆไปเรื่อยๆ มันก็จะยิ่งถูกทำลายไปพันธะไฮโดรเจน แล้วก็กลายเป็นสถานะแก๊ส ตรงนี้คือข้อดีของน้ำ นะคะ ข้อดีก็คือ น้ำ จะช่วย รักษา อุณหภูมิ ของพื้นผิวโลกไว้ ไม่ให้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จึง เอื้อต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต นะคะ นี่คือเหตุผล คือมีเขามีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลที่สูงพอสมควรสำหรับน้ำ ทำให้รับอุณหภูมิที่สูงเนี่ยได้ ทำให้อุณหภูมิมันไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ และยังไม่พอค่ะ หน้านี้ใครยังไม่เสร็จคะ
ผมผมผมแป๊บแป๊บ
โอเค กูขอลบตรงนี้แล้วกัน เวลาที่เราออกกำลังกาย
เสร็จแล้วครับ
ค่ะ เวลาที่เราออกกำลังกายมาเนี่ย แล้วเหงื่อออก นะคะ การที่เหงื่อออกเนี่ย น้ำมันจะช่วย รักษาอุณหภูมิ ของร่างกายเรานี่แหละ โดย การระเหย ของเหงื่อนะคะในขณะที่เราออกกำลังกาย เราจะรู้สึกว่า เวลาที่ ออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกเราจะรู้สึกเย็นนี่แหละค่ะคือเหตุผล เพราะว่ามีพันธะไฮโดรเจนหรือมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนั่นเอง มีใครยังจดบันทึกไม่เสร็จบ้างคะ ไม่มีนะ เอาล่ะ นักเรียนออกไปก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเข้ามาใหม่ สารในแหล่งน้ำธรรมชาติ
ครูคะ อันนี้มีคลิปรีรันให้หรือเปล่าคะ
มีค่ะมี นักเรียนทราบว่าน้ำเนี่ย มันมีโครงสร้างอย่างไร แล้วก็มีความสัมพันธ์ยังไง เราทราบแล้ว ทีนี้ เรามาเรียนรู้กันต่อว่าประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของน้ำคือเป็นตัวทำละลายที่ดีที่สุด นะคะ เรา พยายามคิดว่าและมันเป็นตัวทำละลายที่ที่ดีที่สุดได้เพราะอะไรตั้งคำถามไว้ก่อน ในแหล่งน้ำตามธรรมชาติไม่ใช่เป็นน้ำที่เป็นสารบริสุทธิ์อยู่ในแหล่งน้ำอย่างเดียว จะมีสารที่ละลายอยู่ในน้ำธรรมชาติด้วย นะคะ เสียงอะไร สารในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ย เราแบ่งน้ำ ในธรรมชาติมีอะไรบ้างก่อน ก็มีน้ำจืด แล้วก็มีน้ำเค็ม นี่ค่ะอันนี้คือเป็นสองส่วนหลักๆ นะคะ ทีนี้เรามาพิจารณาดูว่าทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มครูพูดภาพรวมก่อนนะคะว่า มีสาร ใด ละลายอยู่ ในแหล่งน้ำเหล่านี้บ้าง เด็กๆลองตอบสิคะ นักเรียนคิดว่ามีสารใดที่ละลายอยู่ในแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดและน้ำเค็มบ้าง ครูไม่เรียกแล้วกันให้นักเรียนอาสาสมัครตอบ หืม
เกลือแกง
ฮะพิมพ์ชนกเหมือนจะตอบ
ธีรพัฒน์อยากต่อครับ
อย่าเชียร์เพื่อนเราลองตอบมาสิล่ะ น้ำในคลองเงี้ยน้ำใน ทะเลเงี้ย
เกลือแกงเหรอ
เออนักเรียนคิดว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง
เกลือแกง
อ้าวมีคนตอบมาแล้วเกลือ ดีมากนอกจากเกลือแล้วมีอะไรอีก
ต้องมีมะม่วงแล้วจารย์
<laughs> เธออย่าเล่นตลก ไม่รู้จริงดิ เดามา เธอก็คิดดูดิสัตว์สัตว์น้ำมันเข้าไปอยู่ในน้ำได้ยังไงมันต้องมีอะไรแล้ว
ออกซิเจน
ได้แล้ว
ก็ไม่ได้
เห็นไหมอุ้ยใครตอบเนี่ย มีแก๊สออกซิเจนอยู่ มีอะไรอีก เวลามันหายใจเอาแก๊สออกซิเจนเข้าไปหายใจออกมันเอาอะไรออกมา
มีตะกั่ว
คาร์บอนไดออกไซด์
คาร์บอน
ใช่แล้ว
ไ
คาร์บอน
แก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์ แค่นี้เพียงพอแล้ว ทีนี้ เด็กๆเดี๋ยวเราจะมา แยกแยะนิดนึงว่าสารเหล่านี้ มันจัดเป็นสารประเภทใด นี่ เราเรียนไปแล้ว มันคือ สารโคเวเลนต์จ้า นี่เราเพิ่งเรียนจบไปเลย มันคือสารโคเวเลนต์ประเภทเดียวกับน้ำเรานี่แหละ ได้แก่ครูเขียนนะคะ นี่มันคือสารโคเวเลนต์ ทำไมมันเป็นสารโคเวเลนต์มีข้อสอบออกนะคะให้ดูว่า สารเนี่ยคือสารโคเวเลนต์ นักเรียนก็ต้องรู้ว่า ตัวเนี้ย มันประกอบไปด้วย ธาตุอะโลหะ และก็อะโลหะเธอจะต้องรู้ว่ามันเป็นธาตุชนิดเดียวกัน คืออะโลหะ เป็นเป็นอะโลหะทั้งคู่เพราะว่าโคเวเลนต์มาจากอะโลหะและอะโลหะ นักเรียนสามารถ ตรวจสอบได้ในตารางธาตุเวลาครูออกข้อสอบครูจะมีตารางธาตุให้ เป็นตัวช่วยนักเรียนละกันค่ะ อ่าต่อไปค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสารโคเวเลนต์เพราะว่าธาตุคาร์บอน และก็ธาตุออกซิเจน คืออะโลหะทั้งคู่ นี่ค่ะนี่คือสิ่งที่นักเรียนต้องรู้นักเรียนถึงจะตอบได้ว่ามันคือสารโคเวเลนต์ มีข้อสอบออกเช่นเดียวกัน ทีนี้แล้วเจ้าตัวนี้ล่ะนี่ คือวันที่เราจะเรียนวันนี้แหละเป็นตัวพระเอกที่เราจะเรียน สารตัวนี้ เกลือเนี่ย หน้าเมื่อสักครู่ใครยังจดไม่เสร็จบ้างยกมือ ไม่ใช่ยกมือส่งเสียง
ค่ะ
โอเค ถึงไปไวไม่ได้เลยอ่ะต้องไปช้าๆอย่างนี้แหละ สุภลักษณ์จดบันทึกเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ดีมากอ่ะเรามารู้จักเกลือค่ะที่เป็นสารละลายในแหล่งน้ำมันจัดว่าเป็นสารประเภทไหน เอาละ จัดว่า เป็น ครูเปลี่ยนสีดีกว่าเพราะว่าวันนี้มันเป็นพระเอก ชื่อว่าสารประกอบ ไอออนิก นี่ นี่ค่ะ ทีนี้ สารประกอบ ไอออนิก มีโครงสร้างเป็นอย่างไร วันนี้พอก่อนไหม วันนี้พอก่อนไหมคะ
พอ
แล้ว
พอค่ะ
แล้วแต่ครับ
<laughs> เอาแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวคลิปนี้จะส่งให้เป็นน้ำ ep ห้า นะคะ ก็โปรดติด
พรุ่งนี้ต้องเรียนไหมครู
ตามนะคะ
พรุ่งนี้ต้องเรียนไหม
โปรดติดตาม ep ห้า
ต้อง
อ่า อันนี้เป็น ep ห้าเนาะ
ไม่เรียนจ้า
หก พรุ่งนี้ไม่ต้องเรียนค่ะ เป็นวันหยุด อ้าว เจอกันอาทิตย์หน้านะคะ สำหรับวันนี้พักผ่อนได้แล้ว พอแล้ว
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครูนุสราสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีลูก
ครับสวัสดีครับ